ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะ ก่อนหน้านี้ชีวิตของคุณมันเหมือนมืดแปดด้านเลยใช่ไหมคะเนี่ย จะมองไปทางไหนจะหันไปทางไหนก็แทบจะไม่มีตัวช่วยนะคะ หาทางออกแทบไม่เจอนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินที่คุณรอคอยอยู่ หลังจากที่คุณได้มาเจอคลิปนี้นะคะ หลังจากนี้โชคชะตาชีวิตของคุณพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปนะคะเนี่ย ชีวิตของคุณต่อจากนี้คุณจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ การเงินของคุณจะไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล เพราะคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนบุคลิกดีหน้าตาดี เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ ผลบุญของคุณที่คุณได้ทำมานะคะ คุณงามความดีที่คุณได้สร้างมากำลังจะเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณแล้วทุกทิศทุกทางนะคะ เตรียมขยายภาชนะไว้รองรับความมั่งคั่ง เตรียมเปิดบัญชีไว้รอรับเงินที่จะไหลเข้าบัญชีของคุณได้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยจ้า